พ่อแม่น้องนิวมาแต่บ้าน ชวนว่าออกตลาดไปหัวสัตว์
โดย
ก็ได้อาบน้ำได้เลยพี่น้องมาสภาพนี้เลย
ไปตลาดไปหาซื้อนะอยู่นะกินซื้อนมไว้ให้น้องวินเนอร์ก่อน
อ่า เอา เมียกับพ่อเมียหิวข้าวบานนี้พี่น้องเลย อ่าพากันกลับเข้ามาละบานนี้พี่น้องฝนกสิมาลูกพี่น้องเอ้ยพายุมาแล้วพี่น้องตายคักคอยบานนี้สิพาเมียเปียกคักละบานนี้พี่น้องเอ้ย ขอโทษนะแม่หลายเมียเด้
สวัสดี
อ ขอโทษขออภัยหลายที่พามาลำบาก
สิพา อยู่พากินอีหยังสิพารับจ้างลำหน้าเกี่ยวเขา
โอ้ย
ต้องพร้อมด้วยโอ้
เพื่อนมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิฮอดเฮือนก็บ่ฮอดพี่น้องเอ้ยกำลังมาฮอดเฮือนลุงจันทร์ลูก นี่ไปน้องไงลูก
<laughs>
เอาลงเอาลงเออ จับมือลูกเออ
เออย่างมาเลยแม่มาขี่เลยแม่ลูก มา เออ เอาขึ้นเอาขึ้น สวัสดีป้า มีอย่างอีกบาท
โอ้
โอ้ย คิดว่าจะได้อยู่กับนะ
เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
อ่าแต่งตัว คึมๆมาเลยพี่น้องคือโจรในช่วงนี้เนาะมันแดดเนาะ อ่าแล้วก็
เรียกว่าเป็นโจรปล้นค่ำไปเลยนะ
เฮ้ยแหมกำลังตามจับยังไม่ได้เลย
<laughs>
โอ้โลเล่ได้ อ่าเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าป้องกัน แดดร้อนพี่น้องเลยเนาะขึ้นมาแต่ อ่าให้นาแล้วก็มา พ่อแม่น้องนิวมาแต่บ้าน ชวนว่าออกตลาดไปหัวสัตว์
โดย
ก็ได้อาบน้ำได้เลยพี่น้องมาสภาพนี้เลย
ไปตลาดไปหาซื้อนะอยู่นะกินซื้อนมไว้ให้น้องวินเนอร์ก่อน
อ่า แม่น
ก่อนพ่อเพิ่นสิออกไปข้างนอก
แม่นก็สิเดินทางมาอื่นพี่น้องเลยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเลยเนาะพบพ้อกันอีกคือเก่า
โดย
ช่วงบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย
โดย พอดีแล้วออกไปถ่าทางลุงเนาะลุงซิด
อ่า แม่น
ลุงซิดสิมาพี่น้องไอ้เนาะสิมาลิ้นน้ำก่อน
คือถ่ายลงชิดเลยเนาะ
โดยถ่าลุงซิดเอ้ย เพิ่นสิขี่น้ำเฮาอยู่บ่สะเล่งนี่เนาะ
เนาะ เขาเล่นกับบริปิ้งมาโซ่ซ้ำ
<laughs> คือเราก็แกกอยู่เนาะเพิ่นไปไทยเพิ่นก็เลยสิมาเวพี่น้องไอ้เนาะมาเวเมื่อทางนี้
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
เซ็ต
เฮ็ด
เซ็ต
ทำรถเขาได้ รถ
อุ๊บโอ้ โอ้
รถเขา
อ้ารถขี่รถ
อันน่ะอัตราก็ไปซื้อได้เห็น
<laughs> อุ้ยหนทางพี่น้องเลยเนาะ สุดๆเลย
ยามฝนแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ ทางแรง นี่บุญนก็แล้วแหละพี่น้องทางของโลกเนาะ ประมาณห้าปี
สองพัน
ฉีดยาก็
สะอาด สองพันสามสิบ แท็กซี่ไล่ดูบ่ เด็กเพิ่นแม่เพิ่นไปก่อนเฮา รถใหญ่เฮาไปมันหลังเลยเฮา เพิ่นพาว
โอ้ยการมาการ
การไปนำบ่ การเอ้ยไปชิโน่เพิ่นในการ วินเนอร์นอนไปลุงไงเนาะ นอนถ่าแล้วไม่ตุ้ยเอ้ยนิ้ว
แป้งรอมากก็
แปลงรอแล้ว แปลงรอแปลงตลอด เสริมตลอดนะ หนทางพี่น้องเอ้ย เสร็จ อืมให้ในเต็มมื้อนี้บ่บ่ตกเนาะหูเนาะ มีแดดน้อยๆนึงมื้อนี้ ก็ขึ้นไปขึ้นมาอยู่
ถ้าในแต่ข่อยไม่หล่นใหญ่คือหมูเนาะ
เป็นอะไร
เอาทานเปื้อนเลย
<laughs> รถหน่อยก็เพื่อนที่เก่าอย่างในในสภาพรถเนาะ ใจจนแล้ว เฒ่าเอ้ย อดทนหน่อยเด้อเฒ่า อึบอึบอึบ <laughs> เราได้เรากี่มาพูดได้ไม่การข้ามทางแล้ว
เราไปกี่ถักไปบ่
บ่
ถ้าถักทุกคนข่อยดิ
โอ้ลมเอ้ย การมาแล้วมีดีดอ อ้าเพิ่น
ลงแล้วนี่ไรมั้งเฮ้ย
ได้นะเชฟบ่
โอ้
เบิก มาเลยได้นี่ ลงเลยได้นี่นะลงทางเลยได้นี่
หาตำเนี่ยฮะรถตำเนี่ยฮะ
มึงแน่ได้แล้วขลาดขลาดมา ไล่เมื่อไหมอ่ะ บ่ มันยังสิไปก่อนอีก
เดี๋ยวกล่าวไปนำเนาะ บ่เลย
อู้
เปียกหมดแล้วเมียคอย
ว้า เปื่อนหมดเลย
โอ้ยเนาะ
ตกลูกบักใหญ่หนึ่งปลาลุงเลยผู้ น่าแน่เนาะ หัวกระดาษเจือกลงตายใส่ขี้ตม กากันทั้งอ้อมเดียวนะ
บอกความทางให้มันดีๆโดยตรง
<laughs> หลีกทางไหนไหนดิ เออ เออ ทางลุงจันทร์กะเพิ่นเอาแม่จ้อยออกไปห้องหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
เราเมื่อย
ไปนะ
ไปอีกแล้ว
อืม
เพิ่น ลุงจันทร์หาลุงจันทร์พาไปห้องหมอ เอาเมื่อย
หัวอะไร
คนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อยไม่ได้เป็นเลยแต่เป็นเนี่ย ยากสิมีแห้งเนาะ
หัวอะไร
นี่ คือหมอกุ้มหมอคือว่าสิเพิ่นน่ะ เพื่อสิมีแห้งคนเฒ่า อ้าวหัวไหลได้เลยนี่ เนาะ หายหมดเลย หัวหน่อยครับ
ขายบ่งัวเนี่ย ขายบ่
ขายน้ำอยู่
<laughs> ขายน้ำอยู่เหรอ ถ้าว่าเราจะว่าเราขายเราอยากมาซื้อ เขาไม่ถามซื้อเขาถามซื้อดิ
ถามชื่อ ขายแล้วจะบอกคนเมา
อึ๊บ
ที่แค่ทางคักแล้ว
คักอยู่ยามนี่มันยามฝนมันยามขี้ฝุ่นน่ะติ เพื่อนเราควงคักเขา เดินแล้วนะ คักอยู่ อ่า
มึงบ่ได้บังกล้องปะลุงบ่
อ่ะบ่บ่ได้ปัง
เอาเลยนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอู้ เกือบพอ เกือบตกน้ำอีกเลย แม่แม่เขานี่เนี่ยเออเคยมาเลย
กระดานขึ้นมานี่
เออ เออ เฮ้ย ใส่คอนไปเลย แน่บ่มือเลย เป็นสิลงทางแล้วมัน
จานเฮียนะจาน ไปเลย
ค่อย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  แห้งค่อยไล่ไปเลยนี่ พี่ดมไปลุงไงเนาะ ไปใส่ให้พูนเพิ่นขับรถก่อนแมงนิ้วกะ
ได้ได้
กั้นใจน้ำแน่อันตีนเงาะอันขี้ไว้อยู่นี่ <laughs> พวกหนึ่งเจ้ากันเจ้าหนึ่งเจ้าก็
ไปเดินทางครับพี่น้องเลย
โดย
ออกตลาดกัน
ไปซะเนาะพักเบรกก่อนเด้อปะลุงเด้อเนาะ ทางยากขนาด
เอา เมียกับพ่อเมียหิวข้าวบานนี้พี่น้องเลย อ่าพากันกลับเข้ามาละบานนี้พี่น้องฝนกะสิมาลูกพี่น้องเอ้ยพายุมาแล้วพี่น้องตายคักคอยบานนี้สิพาเมียเปียกคักกับบานนี้พี่น้องเอ้ย ขอโทษในไม่หลายในเมียเด้
สวัสดี
อ ขอโทษขออภัยหลายที่พามาลำบาก
สิพา อยู่พากินอีหยังสิพารับจ้างลำหน้าเกี่ยวเขา
โอ้ย
ต้องพร้อมด้วยพร้อมสู่กับเจ้า
ตาสิหลายแล้วพี่น้องเจอเมีย ห้องเพลงให้ฟัง กับครอบ ลำบากลำบนพี่น้องเอ้ยพาเมียลำบากกันเรียนเหรอ
อ้าวผู้มืดฟ้ามืดฝนมาถ่าเอ้ยใจว่าอะไร
เจ็บปวด เจ็บปวดปวด เจ็บปวดบ่อยพี่น้องเจ็บปวดเอวเราก็ได้ แถมฝนตกห้ำเราอีกบาทพี่น้องเอ้ย โอ้ย ห่วงลูกบ้านนี้
ไว้แน่นอนกันไม่ตุ้ย
ห่วงเมียบ้านนั้น ยามไหนเด้พาเมียลำบาก ยามไหนเด้พาเมียสบายพี่น้องเอ้ย
คอยสู่ไปนี่แหละนะ
ไปแม่ขี่ซาเล้ง
คอยสู่ไปนำกันเด้อ
แล้ว พามาซื้อกับข้าวพี่น้องเนาะลูก
เลย ซื้อกับข้าวซื้อนมน้องวินเนอร์
ซื้อนมน้องวินเนอร์เนาะเพราะว่า
ยานว่าฝนตกฝนดินไม่ได้ออกมาเนาะ
แม่มื้ออื่นเสื้อก็สิเดินทางไกลพี่น้อง
โอ้ย
ไปสู่เวียกสู่งานคือเก่า เลยซื้อเสบียงไว้ลูกกับเมีย ลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อพี่น้อง ซื้อเลขก็พอได้แต่ค่านมลูกให้อยู่ เอ๋พี่น้องถูกเลข
แล้วนมลูกก็อ่าแล้วนมลูกแก้หนึ่ง
แต่นมลูกแค่หนึ่งพี่น้อง
แล้วก็ซื้อแล้วอยู่แล้วกินเนาะ
นะ
ใส่นี่ใส่ซีนค่ะแปลงจัก
ใส่นี่ค่าแป้งจักแล้วก็ใส่นี่ค่าซื้อท่อ
เอ้ยก็มาถึงแล้วเนาะ
ดูดน้ำแท้โอ้ พอได้แบ่งเบาไว้พี่น้องกันเนาะ
จังว่าเพิ่นโฮมมันจะซื้อไว้ไปจัก โฮมไว้แต่ละงวดแต่ละงวด
แม่นฝากไว้
ฝากไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากไหวก็ไหวบ่ได้บาทนี้ป้าลุงเอ้ยมาแล้วผู้
อ้าวมาพายุใหญ่แท้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอึบอึบอึบ โอ้ยหนทางพี่น้องเอ้ย มาเลยเฮ้ย ญาติแล้วไว้
ไว้บ่ได้แล้วแม่เอ้ย
เฮ้ยว่าอะไรมาจมเจ็บก้นดิ
เอาไว้แบบลำบากเจ้าอีก ซื้อรถใหญ่นะเขา
ขันเข่ามาทางบ้านเฮานี่หน้ามืดสิกันเลยปะลุงเอ้ยเนาะ หัวกะเตี้ยวลงแต่ตะคุม อ้าว พายุเข้าแล้วเนาะ
บ้านเฮาบ่น่ะ
บ้านเฮาแล้วน่ะ
หน้าเฮาบ่
แม่น
ตกอยู่สวรรค์เลยเนาะ
สวรรค์เพิ่น ผู้นั้นสวรรค์ตกเลยผู้
ฮะ ยังค่ะ อาคารค่ะ
อ่า บ้านนกก้อย อ่า
เดี๋ยวเราไปหาแล้ว
สามสิบห้าบ่ข้างน่ะ
บนลุงไปหาลุงจันทร์บนบนลุงจันทร์ไปหาลุงชิด
เลย
ลุงจันทร์กำลังไปหาลุงชิดมาพี่น้องเนาะ ลุงมาตั้งแต่
บางคนก็
ปากเซ่
อัน เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็บ่ฮู้ได้พออันพอบุญเด้ ว่าแม่พี่น้องแม่นิ้วมีจักคนเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ถามมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าคนมาแล้วแม่
<laughs> พี่น้องแมงนิวก็มีสามคนเนาะ แมงนิวเป็นลูกหล่ะ สาวหล่ะ
ลูกสาวหล่ามูดมังหลายกูโมพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เฮ็ดหน้าบ่ได้ก็
ก็
ข้ามขึ้นให้นะ
<laughs>
หน้าหลายโพด
เฮ้ยใครอยู่มันหลายเนาะ
ข้าวตกเด้อไปฮอดเฮือนกันเด้อ บ่ตกดอกพี่
โอ้
สามารถลงพื้นเนาะ
ยมึงนี่ คันนั้นจังยันเวียนเนาะเฮ้ยเนาะ
อ่า
ยันเวียนไปพุ่นเนาะ พุ่นเด้อตีไปพุ่นก่อนเด้อบ่
มาทางนี้
<laughs> โอ้แม่อนนท์แล้วไปรับลูกแล้วเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว บ่ทันบ่ทัน เอาอย่างท่านดูว่านี่ใครเลยว่าอู้ อู้ อู้ ปวดร้องอันนี้รอดตัวเองรอดแล้วพ่ออันนี้รอนี่เนาะ
เราวิ่งคุมเลย
เมียเราหมุนป้าหมุนร้อน ตุ่ม
โอ้ยมาต้องไปมาต้อง
อ้าวทำเบียนพูดเลยเนาะ ไม่เนาะลมพัดไปพูดเนาะ ลูกทั้งลูกจะ
ต้องคำพูดน่ะน้ำเขามีน้ำต้อนน้ำมีน้ำ
บ่ต้องมาทางนี้ไหนสายน้ำมันมาทางนี้ ถ้าว่าพูดนะมันจะลงไปพูดได้พอทางอ่าทางเซ่มันหลายเด้
เย็นเนาะ
อายฝนมาเลย
ทุกกะยามันดอกพี่น้องเลยเนาะขอเพียงแต่บ่มีหนี้มีสินก็พอ
<laughs> ทุกข์ก็คอยไม่กินก็พอเนาะ
อ่าคนก็ กินมีอยู่มีกินก็สบายใจพี่น้อง
เออกันเมาเรื่องพ่อนี่บ่มีมนุษย์บ่มีเมืองพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่มีก็โอ้ยพี่น้องเนาะ
ขอได้ว่าพออยู่พอกินสุขภาพ
พอบ่ให้
แข็งแรงก็พอ
พยาธิโรคาติดตาติดตัวมากพอ
สำนั้นก็เป็นความสุขแล้วเนาะ
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะที่ให้กำลังใจ
เลย
เบิ่งคลิปอ่าบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องขอให้มี ค่า น้ำเมือกน้ำมันค่า ไปเวียกไปงานแหน่พี่น้องเนาะ
บ่ได้ใส่ใจแน่เนาะในครอบในครัว
โอเคขอขอบใจทางเอฟซีบ่ได้หลายปลาลุงบ่ได้หลายให้
เออ โอ้ย ขี่ซาเล้งกับคักแบบนึงได้เอ้ย ส้มบรรยากาศธรรมชาติเย็นจะช่วยเมื่อนี่
เดี๋ยวแล้วตู่มี
ฮะ <laughs> และภัยก็บ่ได้มีคือเฮาอีกได้เฒ่าเอ้ยเฮาจงภูมิใจได้เฒ่าเอ้ย
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเฒ่าเด้อ ขอบใจเด้อเฒ่าเด้อ
เด้อ
ขอบใจครับ
ขอบใจเจ้ากันที่ใส่ซาเล้งให้ข่อย
เยอะตลาดเลยพี่น้อง
<laughs>
รถจักรมีคันเดียว
ใส่ซาเล้งฮะ
โอ้เล่าผมเผาเนาะ
<laughs> กินได้ตามหลังอยู่แล้ววะ โอ้เบียนไปพุ่นเลยเอ้ยใครแน่เนาะ
รถจักรเอามา
อุ้ยขันมาซึ่งเฮานี่เรียบร้อย
โอ้ตกบอลหน้าห้องก็
เสื้อผ้าเนาะคอยตากไว้นะ
ก็
อ้าบรรยากาศเย็นแท้นี่ โอ้ยหาใส่บ่ได้แล้วเฒ่าเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติ
ทำอะไรเนาะ
คักแล้วคักแล้ว บ่ต้องเมารถบ่ต้องเมาลาง เปิดแอร์ไปเลย
แต่ธรรมชาติครับ
แอร์ธรรมชาติ พอตอนนี้น่ะพอส้มอยู่ พอตอนมันแดดมันตีเจ้า
ไปเดี๋ยว
<laughs> หน้าหยุ่งจะกันเยอะ
แค่ฝนตกทางแห้ง
คันฝนมาตกก็แห้งอยู่เนาะ
ตกมือเดียวนี่เห็นทางแห้งได้พี่น้อง
แม่นมั่งเพราะว่ารถเที่ยวหลาย ก้นข่อยซ้ำเมื่อไหร่ สินั่งทางเดียวกันมันเดียวมันมันเลิงได้พอลงไปนะเพราะว่าทางนั้นมันหนักอยู่แล้ว ปึ๊บ ตึ้ม
พวกเทียงหน้าหน่อยลองลองเนาะ
มา
ของตัวเราลายเนาะ
มาวันนี้เอามาอีกเลยเด้อเอาตัวน้อยเฮ้ยเอาซ้ำแขนให้
เริ่มเป็นอะไร
ให้เราดิเราไปก่อนไหม
พอกล้วยหน้าเฮาน่ะ ติดแล้ว
ติดแล้วเนาะเห็นเมื่อเนาะ <laughs> ป้าหนทาง ดีแต่ฝนมาตกมาตื่มกินนี่เนาะโอ้ยเจ้าก็ไปทางนั้นนึกว่าเท่าในแข้งก่อยป้าโต โอ้ เว้นนั่นว่าข้างหลังก่อยมุดว่าจัก โอ้ย อ้าโตพี่น้องเอ้ย หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนลายแท้แต่กี่ตุ่มนี่ดอแน่นี่
ไปจะเดินทางมากันพี่น้องกันเนาะพ่อกันเพื่อนน้องเล่นกันเลยเนาะ
เลย ไปมาหาลูกชายลูกสาวค่ะเรื่อง
อ่า เนาะ เพื่อนมาเลยพี่น้องเลยเนาะ สิฮอดเฮือนก็บ่ฮอดพี่น้องเอ้ยกำลังมาฮอดเฮือนลุงจันทร์ คะแนนจะฮอดเฮือนลุงจันทร์เนาะ พอได้ลบแน่นั่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยฝนตก อ่า มิดใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เปียกมอดยอดเลยเมียข่อย เรื่องของพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามักไม้มักตอก เนาะ เป็นอาหาร เอ่อทะเลพี่น้องเอ้ยนะมี กุ้งมีหอยเนาะ
เอาเนี่ยฝนตกอ่ะ
ฮะ
อาหารทะเล
กินอาหารทะเลฝนเลยตกดิ
แม่ ปิ้งปลาคอย
กินปลากับเปียกเพื่อนหมดแหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย
ตรง
อืม เดี๋ยวซะเนาะ แต่ใครอยู่มาฮอด
เพื่อน
เพื่อลูกจำมันยังตกคนก็ได้เนาะฝนยังตกเนาะ
มาฮอด นั่นแต่ว่าเอาเครื่อง
อืม
ผัดตกตอนบ่มีเฮือนคนน่ะบ่แห้ง
เปียกอยู่น้อยหนึงบ่บุญก็ได้พี่น้องเอ้ย
บ่มีบนชน
อ่าเนาะ อ่ะจะไหนก็ รอติดตามอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางเฮาสิเฮ็ดหยังสู่กินทางลุงกับป้ามาแต่ ปากเซ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เดินทางต่อบ่ไปทางวินเนอร์ตื่นออกมาจากเนาะ ไปพ้นยุดแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางนำกัน ไป โอเค อึบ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  เพื่อนแล้ว
<laughs> เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ฮ่าหนหนหนทาง ไม่มีแต่ขี้ตมได้ได้เนาะ ยังดีแต่ว่าเขามาฮอดบ้านฝนตก เฮ็ด อึบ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 
อาจจะมาหอดบ้านนี่
อ้า ช่วงสิไปรับลูกรับเต้าเนาะอันนี้เนาะผู้ไปโรงเรียนก็ได้
นะ หักลูกหักเต้า
ช่วงสามโมงสี่โมง แม่น้องอนนท์ก็ออกไปห่อนก็ ฝนไล่ก้นเราอยู่
มื่อนี้ลากไม่หมดเลย
โอ้ ปูนเฮ็ดแล้ว โหดอกเลยเนาะ แท็กซี่ก็ได้บ่ตีแล้ว <laughs> เห็นบ่ห่านแม่นอ้ายอนนท์เหมือนน่ะ รถเหยียบอันกี่ตมใช่
ทำไมได้เสีย
ซ้ำนี่ใครอยู่นี่เนาะ
โอ้มันหักแล้วสนุกเนาะ
อ่ามันก็ฮอดเฮือนแต่เฮิงแล้วนี่ ใครแน่ยังว่าเปื้อนแต่บนทางเขาหน้าเฮา ฮึบฮึบฮึบโอ้ ฮึบฮึบไหลตรงนี้เล่นนี่เลย เออ เพิ่นก็บ่มาขายอยู่พี่เนาะตลาดนัดเนาะ
นะ
เพิ่นมุ่งให้พี่บ่มาขายเนาะ
ขอคอยอยู่เนาะ
เพิ่นว่ามันขายบ่ดีว่ะ เมื่อนว่าจิตมาขายขายบ่ได้เอ้ยแล้วว่ะ ฝนตกเด้
โอ้กับผ้ากันข่าวมาบ่ติ
แม่ว่าง่ายๆก็แม่นเข้ามาเหมือนเข้ามาบ่แต่ว่าอยู่ทางในพี่บ่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้อยู่นอกเด้ เพิ่นก็มีบ่อนให้นั่นอยู่ว่ะโอ้มื้อนี้เอ้ยนี่ ว้าเต้ยไปใกล้แล้วเด้ ไปตรงนี้โอ้เรียบร้อย ปลาปลาคือโอ้
นะ
แข็งค่อย ปลา เรียบร้อย ค่อยค่อย โอ้ยนี่เพิ่นก็บ่มาเฮ็ดหัวใส่แน่เนาะ ตันไว้แน่ รถหมื่นตรงนี้โอ้ย เออ ฮึบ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  รถลุงไปจักกันนี่ ห้อยตีนรถนี่
มา
พันมาบ่ ฮึบฮึบลุงจันยังไปหับอยู่พี่น้องเอ้ย ยังไปหับลุงซิด โอ้ แต่พอทางเขาหน้าเขานี่ก็พอแห้งเลยนะเหยียบน้ำไม่ เรียบร้อย อึ๊บอึ๊บโอ้ เป็นสุกเป็นเฮวขนาด อึ๊บเออป้านี่ก็โตนตาตาด้วย บ่ไรบ่
จริงเด้อ
อย่าหายใจนะบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยทางกันเลยน้ำเสาะน้ำอย่างจนโกนหมด รถลุงมาก็จอดไว้เลยพี่แหล้ว น้ำมันซึม ซึมมาจากพี่น้องเอ้ยไหนาทางเทิงนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดน้ำเลยน้ำซึม ฮ่าตัวหัวสีหอด ก้นจนเกลียว <laughs> อึ๊บเออ โอ้ เต็ง เอาปลาข่อยอีกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไหม โอ้ยบ้า <laughs> ปะกันนี่เด้นี่น้องเนี่ยไปหาปกตู เปียกเบิดพะลุงเอ้ยเพื่อมาฮอด มีแต่ขี้ต้มนะอยู่ในกินก็ได้ ผูกวินเนอร์ห้องกี่กี่อยู่ แหลกมากไกลๆนะเฮ้ย ทางมาไกลๆอันมันจังงัวบดเลอะเออ งัวเข้าพี่น้องเอ้ยหัวก็ได้ ไปปึ๊บ
ได้บ่
ฮะ
อ๋อแลนเนาะผู้
ใส่ โอ้ เออ ลุงบ่ได้มาซ้ำ เห็นค่อยอะไรวินเนอร์ ชึบ
ไม่ใช่ส่งนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วพูดมาแล้วยิ้มไปเบื่ออายเลย อายแล้วก็หัวใจจงเอ้ย ก็หัวใจจงว่าได้ว่า ฮะ ยิ้มมาเลย
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อายเลยอย่าดึงลูกอย่าดึง
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ลูก ทิ้งไว้น้องนะลูก
<laughs>
เอาลงเอาลงเออ จับมือลูกอ่ะ
เออยางมาเลยแม่มาขี่เลยแม่ลูก มา เออ เอาขึ้นเอาขึ้น
อ้าวลูกศิษย์เลยจ้ะ
สบายดีป่ะลูกนางล่ะ
สบายดีป่าลุง
เลย
ลูกศิษย์เราบ่ได้มาบ่
ลุงชิดยังบ่ฮอด
ส่งหัวใจ
ไป ย่างไปขึ้นบ่อนี่กะ น้องตกนั่งดีๆนะเฮ้ย วินอะ นอนว่าก็ตื่นว่ายืนแท้นี่
อืม
บ่วิน คือยืนแท้โดนี่ ฮะ
โหดเรื่องก็ยาก
ไม่แต่กัดแขวยืนคือพอเลย พอยืนผู้เดียวก็พอแล้วนี่ เอ๊ะ มาลง อ้าตัวปวดเบิดขา
อืม
อุ้ย พี่สำคัญ เต็มเบิดเลย
อืม
อ้าวโอ้ว่าลุงเลย มีแต่กี่ตม สภาพ สภาพหลังจากมาหอดเทือน อ้าตะ ขี้ตมเต็มเต็ม มาคนนะแม่เอ้ยนี่ไว้ลูก
ไปส่งน้องกันลูกอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไปส่ง
อ๋อ
โอ้
อ่า
เงียบเงียบแล้วก็ลูก
นี่แต่ครบแขวบ่ครบลูกละอ้าปากอ้าปาก อ่ะ
เออบ่ครบเกือบ
อืม ไปไปคนหนึ่งคอยในไอ้นี่ลูก อืมไปขี้ตมอืม
ปึ๊บอืมอ้าวโธ่
ผลงานเจ้า
เปิดเลยพี่น้องไอ้ทุกคน
เติมเต็มเต็มผู้ปิ้งปลาปิ้งปีค่อย อืม
เปิดรถที่ เอ้า
ขี้ตมมาเนาะตีได้
เรากันเปื้อนเด้อ
ผู้เด้อไปผู้ไปหิวไปไว้ซ่านผู้เด้อแล้วลูกเลยแม่สิไปล่าง
เก่งขนาดนั้น อ่ะโอเคพี่น้องไงเนาะ
โอ้ แม่แม่นิ้วอ้าทิมเลย
หอดเทือนหอดซ่านแล้ววันนี้พี่น้องไงเนาะ อ่า โอ้
ปิ้งปลาตัวหนึ่งหายจ้ะ
อ่า
เห็นของพี่
พามาหอดเทือนเฉยพี่น้องไงเนาะ อืม ฮะหอดเทือนหอดซ่านละบาทนี้พี่น้องไงเนาะก็สิได้ขออนุญาต จบคลิปก่อนบาทนี้พี่น้องไงเนาะหาหญ้ามาไว้งัวเติมอีกก่อนเนาะ อ่าจังให้ให้ทางแม่น้องนิวเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไว้เตรียมถ่าทางลุง เนาะสองลุงจันทร์พี่น้องเลย หาลุงจันทร์ลุงชิดเนาะสองลุงพี่น้องที่ลุงชิดเพิ่นมาแต่ปากเซ่เนาะ อ่าส่วนลุงจันทร์กำลังไปหับพี่น้องเลยเนาะ ไปชาวโอเคลำพี่ลาพี่ละน้องเพียงสวัสดีก่อนพี่น้องพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณ ขอบมุกขอบใจเนาะของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาเนาะ แล้วก็ ติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเฮา ตลอดมาพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนจากพี่น้องเลย พบกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีกันบัดสุโขสุคน เฮงๆปังๆพี่น้องเลยเนาะ